คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อ แก้ ความเห็นผิดของท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์ใน หลายๆเรื่องนะ โดยเฉพาะเรื่อง เสาอโศก หรือว่า คำของพระพุทธเจ้า บริบูรณ์แล้วไม่จำเป็นต้องอธิบาย ซึ่งท่านได้กล่าวอะไรอะไรไปบ้างในคลิปนี้ ก็ขอเชิญท่านทั้งหลายได้ดูพร้อมกันไปเลย
กับ ท่าน ผู้เจริญครับ
อืม
กับผม
อยู่ตรงไหนเนาะ
นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะ
อ๋อ ครับครับ
ขอเรียนถามท่านผู้รู้ ว่า ในโจรห้าจำพวก
ครับ
ในโจรห้าจำพวกประเภทที่สอง ที่ว่าภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่งภิกษุผู้เลวทรามบางรูป ในธรรมวินัยนี้เล่าเรียนธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้ว ย่อมอวดอ้างว่าเป็นธรรมของตน ตรงนี้นะครับ ที่ย่อมอวดอ้างว่าเป็นธรรมของตนอย่างเช่น พระภิกษุบางรูปบางจำพวกที่เราเรียกว่าเกจิ
ครับ
ไปเล่าเรียนมาจากสำนักอย่างเช่นสำนักหลวงปู่ชามั่งแล้วมีผู้ไปถามว่า ท่านเป็นสายไหน
ครับ
แล้วก็ตอบว่าเป็นสายนั่นสายนี่
ครับ
อย่างนี้ถือว่าอยู่ใน โจรห้าจำพวกหรือเปล่าครับ
ถ้าเขา พูดคำศาสดาแล้วเขาบอกว่าเป็นคำของเขา ก็จัดตรงนี้ครับ เพราะว่าคำสอนสาวกไม่มีครับ มีแต่คำสอนศาสดาแล้วสาวกเนี่ยจำคำศาสดามาถ่ายทอด คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาคำอะไรอะไรก็ดีล้วนแต่มาจากคำของตถาคตพูดคนแรกทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าไปประกาศว่านี่คือคำสอนของฉัน แล้วคำนั้นมีคำของพระพุทธเจ้า อันนั้นยังไม่ใช่ นะครับ
ตรงนี้อาตมาอยากจะขอ กล่าวเสริมนะให้ท่านทั้งหลายได้คิดนะ ตะกี้พระอาจารย์คึกฤทธิ์ได้บอกว่าถ้าหากว่าอ้าง เอาคำของพระพุทธเจ้า มาเป็น ของตน อันนี้ก็ อาจจะมองว่าใช่นะคือใช่คือว่าเป็นมหาโจรแต่ทีนี้อาตมา จะบอกว่า ไม่ได้อ้างเอาคำของพระพุทธเจ้ามาเป็นของตนแต่ ใส่ความพระพุทธเจ้า คือพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ แต่ภิกษุบางรูป ไปบอกว่าพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ตรัสไว้อย่างนี้ อย่างนี้จะเรียกว่าเป็นมหาโจรหรือไม่ เช่นพระอาจารย์คึกฤทธิ์เคยพูดว่า พระพุทธเจ้า บอกว่าการเผากระดาษมันไม่ได้ผล คือท่านพูดไว้ตอนเรื่อง การไหว้เจ้าไม่มีในพุทธวจนะ นะ ท่านพูดไว้คำหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าการเผากระดาษมันไม่ได้ผล ตรงนี้ถ้าเราไปเสิร์ชหาใน พระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสไว้เลยว่าการ เผากระดาษนั้นไม่ได้ผล แสดงว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไปใส่ความพระพุทธเจ้า แต่ถ้าพระอาจารย์คึกฤทธิ์พูดว่า พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนไว้เลยเรื่องการเผากระดาษถ้าพูดอย่างนี้ไม่ชื่อว่าเป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้า ชื่อว่าพูดถูกต้องตามความเป็นจริง เพราะพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยแสดงเรื่องการเผากระดาษ แต่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านใช้คำผิด ท่านใช้คำว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าการเผากระดาษมันไม่ได้ผล ก็แสดงว่าไปใส่ความพระพุทธเจ้าทั้งที่พระพุทธเจ้า ไม่ได้ตรัสคำนี้เลย อันนี้อาตมาพูดให้คิดนะ ว่าคนที่ไปอ้างว่าพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้พูดอย่างนั้นทั้งๆที่พระองค์ไม่ได้ตรัสพวกนี้เป็นมหาโจรหรือไม่ อย่างพระอาจารย์คริสต์ก็เคยพูดไว้ หลายๆที่หลายๆแห่ง ที่อาตมาเคยฟังมาจากคลิปบ้างจากแผ่นซีดีบ้าง เช่นพระอาจารย์คริสต์เวลาอธิบายธรรมะอธิบายพระสูตรไป ก็กล่าวแทรก กล่าวแทรกด้วยความเห็นของตัวเองคือเอาความเห็นของตัวเองมา มาพูดเสริมธรรมะตรงนั้นเช่นพูดว่าการเป็น พระโสดาบันเป็นของง่ายๆนี่ หรือท่านพูดอีกว่าการแก้กรรมเป็นเรื่องหมูหมู หรือพูดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด หรือพูดว่าอสุภะไม่ใช่มัชฌิมาปฏิปทา หรือพูดว่าวิญญาณรู้นิพพานไม่ได้ หรือพูดว่าวิญญาณไม่ใช่ชีวิต วิญญาณไม่รู้เรื่องอะไร หรือพูดว่าขณะที่โยมคิดเรื่องอะไร จิตไม่ได้อยู่กับกายกายปราศจากวิญญาณ หรือพูดว่าแก้วบินเป็นอนิจจังแก้วแตกเป็นนิโรธ หรือพูดว่ารอยต่อระหว่างวิญญาณเป็นสภาวะของวิมุตติเป็นต้นนะซึ่งมีอีกมากเลยที่เป็นคำของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้าไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่มเลย วลีประโยคเหล่านี้ไม่ใช่วลีประโยคคำพูดของพระพุทธเจ้าแน่นอนเสิร์ชหาได้ในพระไตรปิฎกสี่ห้าเล่มไม่มีคำเหล่านี้แต่เป็นคำของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ การที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ กล่าวคำเหล่านี้ ขึ้นมาเสริมตอนอธิบายธรรมะชื่อว่ากล่าวเสริม กล่าวใส่ความพระพุทธเจ้าหรือไม่อันนี้ฝากให้ท่านทั้งหลาย ไปคิดนะ ต่อไปฟังต่อว่าท่านอาจารย์คึกฤทธิ์จะพูดอะไรยังไงต่อไป
ที่ท่านพระอาจารย์ท่านบอกว่า มีคำของ ผู้ที่เกิดมาในรุ่นหลังแต่งขึ้นใหม่
ครับ
ก็คือคำของพระอรรถกถาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ มันมีพระอรรถกถาจารย์บางรูป ที่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ แล้วไม่เข้าใจคำนั้นอย่างเช่นคำว่าตลาด อย่างนี้เป็นต้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าตลาด แต่คนรุ่นหลังไม่เข้าใจว่าตลาด อรรถกถาจารย์ก็เลยมาแก้อีกว่าตลาดคืออะไรเป็นคำอธิบาย นะครับอย่างนี้ถือว่า เป็น สัทธรรมปฏิรูปหรือเปล่า
เนี่ยแหละครับเป็นการบัญญัติเพิ่มเติม นั่นคือเขาไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูถ้อยคำสมบูรณ์แล้ว พระองค์เนี่ยมีนิยามศัพท์ของพระองค์ไว้เบ็ดเสร็จเพียงแต่เราหาไม่เจอเท่านั้น พระภิกขุรุ่นหลังจึงมาอธิบายเพิ่มเติม อธิบายเพิ่มเติมไม่ได้เพราะพระเจ้าบอกว่าภิกขุทั้งหลายจะไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกขุทั้งหลายจะไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น นะครับ
คือไม่เข้าใจอ่ะสมมติว่าคนรุ่นหลังเนี่ยศัพท์บางศัพท์ คำบางคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไปแล้ว
ครับ
เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วแต่ว่าศัพท์นั้นมันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ ครับ
และชนรุ่นใหม่เนี่ยฟังไม่เข้าใจ
ครับ ครับ
และมีอรรถกถาจารย์เอามาแก้อีกทีหนึ่ง
ครับ
คำว่าแก้นี่ไม่ได้ว่าเปลี่ยนแปลงนะคืออธิบายให้ฟัง
ครับ ครับ
ขยายความตรงนั้นอ่ะ
ครับ
อย่างนี้เป็นสัทธรรมปฏิรูปหรือเปล่า
ไม่ต้องแก้ครับ ไม่ต้องคิดว่าเรามีไอเดียที่ดีมามาขยายความอะไรไม่ต้องครับ คำศาสดามีความสมบูรณ์ในตัวเสร็จ นั่นคือเราเนี่ยยังไม่เชื่อว่าคำของตถาคตนั้นสมบูรณ์บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง ต้องให้มีความรู้สึกลึกซึ้งถึงว่าคำทำไมพระเจ้าบอกว่าคำตถาคต สมบูรณ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง ต้องลึกซึ้งในคำนี้ครับ และพระเจ้ามีอธิบายไว้หมดนะครับว่าบริสุทธิ์ยังไงลึกซึ้งยังไงอะไรยังไงมีหมดมีบอกหมด แต่เนื่องจากเนี่ยคำตถาคตมีขนาดเนี่ยครับสามสิบสามเล่มเนี่ยใครจำได้หมดนะครับ แต่ทุกอย่างมีอยู่ในนี้หมดครับ มีอยู่ในนี้ ไม่ต้องไปอธิบายอะไรใหม่เลยครับ
ครับก็เหมือนกับที่ท่านพระอาจารย์มาบรรยายธรรมอย่างนี้ก็ถือว่า
ครับ
มาขยายความคำของพระพุทธเจ้าเหมือนกันไม่ใช่หรือครับ
เป็นเพราะ คนนั้นไม่ทราบพุทธวจนะ จึงคิดว่าผมเนี่ยพูดใหม่ แต่ผมพูดเอาพระสูตรมาอธิบายพระสูตร
คำว่าอธิบายนั่นแหละครับคือขยายให้รู้ไง
ไม่ไม่ใช่อธิบายครับผมเอาพระสูตรมามาเสริมพระสูตรพระสูตรนี้เสริมพระสูตรนี้พระสูตรนี้เสริมพระสูตรนี้ เมื่อเราไม่ทราบพระสูตรเราก็เลยคิดว่าคนคนนี้พูดเอง ผมจึงต้องให้พิกอาวุโสมาเนี่ยขึ้นจอเรื่อยๆว่าพระสูตรเป็นอย่างนี้พระสูตรเต็มเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ อย่างการเชื่อมพระสูตรเนี่ย เมื่อเรา
อืมขอแทรกตรงนี้เลยก็แล้วกันนะพระอาจารย์คึกฤทธิ์บอกว่าการอธิบายคือการแต่งขึ้นใหม่ และท่านก็ไม่ยอมรับว่า ท่าน อธิบาย ท่านไม่ยอมรับว่าท่านอธิบาย แต่ท่านยอมรับว่าท่านนำเอาพระสูตรนั้นมาอธิบายพระสูตรนี้คือเอาพุทธพจน์มาอธิบายพุทธพจน์นะ ทีนี้คำที่จะมาได้ อ่านให้ท่านทั้งหลายฟังไปเมื่อตอนก่อนโน้น คำเหล่านี้ เป็นการอธิบายหรือไม่ การแก้กรรมเป็นเรื่องหมูหมูเนี่ยอยู่ในพระสูตรไหนวลีประโยคเหล่านี้อยู่ในพระสูตรไหน ท่านเอามาจากพระสูตรไหนมาอธิบายเรื่องกรรม วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดคำคำนี้เป็นพุทธวจนะไหม ท่านเอามาอธิบายตอน วิธีปฏิบัติอานาปานสติท่านบอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ที่ไหนบ้างว่าการเจริญอานาปานสติเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดกว่าวิธีอื่นๆเป็นคำของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ทั้งนั้น อสุภะไม่ใช่มัชฌิมาปฏิปทาท่านเอามาจากสูตรไหน เป็นความคิดของท่านเองเป็นคำพูดของท่านเองทั้งสิ้น วิญญาณรู้นิพพานไม่ได้คำคำนี้ท่านเอามาจากสูตรไหนเสิร์ชหาดูได้ในพระไตรปิฎกไม่มีคำเหล่านี้เลยไม่ใช่พุทธวจนะเลย หรือว่าวิญญาณไม่ใช่ชีวิตวิญญาณไม่รู้เรื่องอะไรคำเหล่านี้ไม่มีในพระไตรปิฎกไปเสิร์ชหาดูได้เลย เป็นคำของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ขณะที่โยมคิดเรื่องอะไรจิต ไม่ได้อยู่กับกายกายปราศจากวิญญาณพวกนี้ ไม่มีในพระไตรปิฎกไม่ใช่วลีประโยคคำพูดของพระพุทธเจ้า เป็นคำพูดของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ที่คิดขึ้นมาเอง ที่ท่านพูดตอนอธิบายพระสูตร ท่านอธิบายได้ แต่เวลาอรรถกถาอธิบายท่านกลับไปบอกว่าอรรถกถานั่นแต่งขึ้นมาใหม่ อย่างนี้นี่ให้ความเป็นธรรมกับพระธรรมวินัยให้ความเป็นธรรมกับ อรรถกถาไหม ถ้าท่านมองว่าการอธิบายเป็นการแต่งขึ้นมาใหม่ ตอนนี้พระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็กำลังแต่งขึ้นมาใหม่บัญญัติขึ้นมาใหม่ คือบัญญัติคำเหล่านี้แหละการแก้กรรมเป็นเรื่องหมูหมูวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดอสุภะไม่ใช่มัชฌิมาปฏิปทาเป็นต้น ตรงนี้ ท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์จะว่าอย่างไรคำเหล่านี้ ยอมรับไหมว่าเป็นคำของตัวเองไม่มีในพุทธวจนะไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกสี่ห้าเล่ม ท่านจะยอมรับไหม ฟังต่อไปท่านจะแก้ว่าอย่างไรอีก
เราเนี่ยไม่มี ไม่มีสุตตะของตถาคต เราจะเชื่อมพระสูตรไม่เป็นครับ แต่ถ้าท่านอาจารย์มีพระสูตรของตถาคตอยู่ในหัว พระสูตรจะเชื่อมกันได้ อย่างเล่มนี้ผมยกตัวอย่างให้ผมเชื่อมไว้หกสิบกว่าพระสูตร นะครับขยายความพระเจ้าขยายความด้วยพระองค์เองทั้งหมดเลย นี่คือเราต้องศรัทธาอย่างลงมั่นว่า ศาสดาเราเก่งอย่างนี้ไม่มีอรรถกถาที่ไหนมาเก่งอย่างพระพุทธเจ้าแล้วเลิศที่สุด สาวก มีถ้อยคำที่เป็นอากาลิโกไหมครับผมถามท่านอาจารย์ สาวกมีถ้อยคำเป็นอากาลิโกไหมครับเอาสั้นๆก่อนก็ได้
อ๋อครับ
เป็นไหมครับ
ไม่เป็นฮะ
ไม่เป็นนะครับ
ครับ
สาวกมีถ้อยคำที่สอดรับไม่ขัดแย้งกันทั้งชีวิตเหมือนพุทธเจ้าไหมครับขอนิดนึงครับ มีไหมครับ
ขอคำถามใหม่ครับ
มีไม่มีใช่ไหมครับ
ขอคำถามใหม่ครับ
คำถามคือว่ามีสาวกคนใดมีถ้อยคำคำพูดที่สอดรับไม่ขัดแย้งกันทั้งชีวิตมีไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ครับ
มีแต่สัมมาสัมพุทธะผู้เดียวพวกเราได้ยินนะ และพระสูตรก็มีด้วย เพราะถ้ามีคนนั้นต้องได้รับการขนานนามว่าตถาคต ใช่ไหม สาวกสามารถกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดไหมครับ
ไม่ครับ
แสดงว่าการ
ถ้าหากว่าสาวกนั้นยังไม่ได้เป็น พระอรหันต์ ยังเป็นพระปุถุชนธรรมดาหรือว่าเป็นพระปุถุชนธรรมดาเป็นสมมุติสงฆ์นี้เรียกว่าเป็นสาวกได้ไหมครับ
แสดงว่าท่านอาจารย์คิดว่าอรหันต์นั้นสามารถกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดใช่ไหมครับ
ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นครับ